แต่ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดที่เป็นสินเชื่อที่ดาวบอกเมื่อกี้ หนึ่งแสนเรากดมา หนึ่งหมื่น เขาจะคิดที่ หนึ่งหมื่น พอเขาคิดที่ หนึ่งหมื่น แล้วเนี่ยเขาก็จะคิดดอกจากเงิน หนึ่งหมื่น เลยค่ะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำก็ได้สมมติว่า หนึ่งหมื่น คือเขามีข้อตกลงว่าให้จ่ายเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังในเรื่องของบัตรกดเงินสดที่ใช้ในการกดเงินสดโดยเฉพาะว่ามีอายุความแล้วนับอายุความยังไง แต่ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหา ก็เช่นเคยนะคะ ดาวก็ต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้ที่หลายๆ คนอาจจะเคยใช้นั่นก็คือบัตรกดเงินสดบัตรกดเงินสดเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะว่ามันจะแยกกับบัตรเครดิตเลยนะ เป็นบัตรใช้ในการกดเงินสดโดยเฉพาะ แล้วบัตรกดเงินสดจะมีลักษณะพิเศษคือ จะไม่เหมือนกับบัตรเครดิตที่เป็นบัตรสินเชื่อ คือดาวอธิบายไว้ในคลิปที่แล้วว่าถ้าเป็นบัตรเครดิตที่เป็นบัตรสินเชื่อนะคะ มันจะได้เงินเป็นก้อน แล้วเพื่อนๆจะมีข้อพันธสัญญาตามสัญญาเลยคือจะต้องจ่ายคืนเป็นงวดๆแต่ถ้าเป็นกรณีที่บัตรกดเงินสดเนี่ยมันจะแตกต่างค่ะ ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดที่เป็นสัญญาสินเชื่อ ประเภทนี้คือสมมติว่าเราได้วงเงินมา หนึ่งแสนค่ะ เรากดเงินมา หนึ่งหมื่น มันจะเท่ากับว่าเราใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่น แต่บัตรสินเชื่อที่ดาวพูดไปในคลิปที่แล้วก็คือถ้าเราเอามา สองแสน ถือว่าเรารับ สองแสน เลย ส่วนเราจะใช้เงินถึง สองแสน ไม่รู้ แต่ว่าเราจะต้องจ่ายในวงเงิน สองแสน ก็คือสมมุติว่าผ่อนจ่ายสิบงวด งวดละ สองหมื่น เราก็ต้องจ่ายสิบงวด งวดละ สองหมื่น ต่อให้ใน สองแสน นั้นเราจะใช้ หนึ่งหมื่น ก็ตาม แต่ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดที่เป็นสินเชื่อที่ดาวบอกเมื่อกี้ หนึ่งแสน เรากดมา หนึ่งหมื่น เขาจะคิดที่ หนึ่งหมื่น พอเขาคิดที่ หนึ่งหมื่น แล้วเนี่ยเขาก็จะคิดดอกจากเงิน หนึ่งหมื่น เลยค่ะ จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำก็ได้สมมติว่า หนึ่งหมื่น คือเขามีข้อตกลงว่าให้จ่ายเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น คือเงินที่เราจะต้องจ่ายเข้าไป หรือว่าเราจะปิดทั้ง หนึ่งหมื่น ก็ได้ แต่ลักษณะพิเศษของเขาคือเขาจะคิดดอกเป็นรายวัน ถ้าเราออกมาแค่ ห้า วันค่ะ เราก็จะเสียดอกแค่ ห้า วัน นี่คือบัตรกดเงินสดที่เป็นประเภทสินเชื่อ ซึ่งบัตรประเภทนี้นะคะจะมีอายุความอยู่ที่ สิบ ปี เพราะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงิน เขาเรียกว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ สินเชื่อก็คือกู้ยืมนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันจะไม่เหมือนกับบัตรอื่น เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่การทดลองจ่ายนะ มันคือการที่เรายืมเงินเขาอะค่ะ เขาอนุมัติให้เรากู้อยู่ หนึ่งแสน เรายืมเขามาได้ หนึ่งแสน แต่เขาจะคิดตามจำนวนที่เราใช้จากเขา ถ้าเราใช้ หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับว่าในเดือนนั้นเรายืมเขาแค่ หนึ่งหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรเครดิตที่เป็นสินเชื่อ คือเรายืมมา หนึ่งแสน เราใช้ หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับเรายืม หนึ่งแสน เหมือนเดิม ซึ่งสองอย่างนี้จะมีลักษณะพิเศษคือตัวหนึ่งจ่ายเป็นงวดๆจะใช้ อายุความ ห้า ปี ตัวหนึ่งจ่ายแบบโปะปิดโปะปิด อันนี้ใช้อายุความ สิบ ปีทำไมถึงแตกต่างกัน เพราะว่ากฎหมายระบุว่าถ้าเป็นลักษณะที่ไม่ได้ทดลองจ่าย แต่เป็นการให้กู้ยืมค่ะ ถ้าเป็นสัญญากู้ยืมหรือการกู้ยืมเงินกันปกติ จะใช้อายุความ สิบ ปี แต่ถ้าเป็นลักษณะจ่ายเป็นงวดๆต้องถือว่าอายุความนั้น ห้า ปีค่ะ ดังนั้น สอง บัตรเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องนี้ ส่วนอายุความจะเริ่มกันตอนไหนนั้น หรือจะเริ่มนับกันตอนไหน ก็นับเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็สมมุติว่าเอาเงินมา หนึ่งหมื่น ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆก็ยังไม่ได้จ่ายหนี้ถึงเวลาจ่ายหนี้เพื่อนๆไม่จ่ายหนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกาหนึ่งธันวาเขาก็ฟ้องได้เลย แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะปล่อยให้เราใช้จนครบแสนนะ เพราะว่าโดยหลักเราก็จะจ่ายคืนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราจะใช้อีก เก้าหมื่น มันเป็นธรรมชาติได้มาตั้งหนึ่งแสนน่ะก็คงจะต้องใช้ให้มันหนึ่งแสนนะนะถ้าเป็นดาว อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ แล้วหลายคนก็จะชอบเจอประสบปัญหาว่า พอใช้ครบเต็มวงเงินแล้วอะต้องจ่ายขั้นต่ำเขาเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอตอนที่จ่ายขั้นต่ำไม่ได้นี่แหละ ที่เขาจะเริ่มฟ้องนะคะ ซึ่งก็ต้องนับอายุความ สิบ ปีนะคะดาวก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ที่ดาวพูดมาเนี่ยเพื่อนๆคงจะไม่งงเกินไปนะคะ จริงๆดาวพูดมาดาวก็รู้สึกงงวกไปวนมาอยู่ ถ้าเพื่อนๆถูกฟ้องคดีมาเพื่อนๆก็ต้องดูว่าประเภทบัตรของตัวเองนั้นเป็นประเภทไหน เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะสามารถยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความได้หรือไม่ เพราะว่าในการยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความนั้นจะสามารถช่วยเราได้เยอะเลย ไม่ว่าจะสามารถไกล่เกลี่ยยอดที่มันต่ำลงได้ หรืออาจจะไม่ต้องจ่ายเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้เราแนะนำก็เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายนะคะ ส่วนจะจ่ายได้น้อยได้มาก มันอยู่ที่การเจรจา แต่เราไม่ควรที่จะไม่ชำระหนี้นะคะ เพราะนั่นเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่ามันเป็นผลกระทบเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ถ้าได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวนะคะ แล้วดาวก็ขออนุญาตฝากช่อง Modern Law Academy แล้วก็เพจ Modern Law นะคะ เพื่อนๆงงคอมเมนต์ด้านล่าง อยากจะปรึกษาดาวต้องโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ